เถียงนาน้อย ไอ้นัดนั่นอยู่เถียงนาน้อย ไอ้นัดต้อยเถียงนาน้อยและเอาพระมานำ <laughs> สวัสดีพี่น้อง สวัสดีอีกรอบตอนเที่ยงจ้า ลงมาสู่หญิงเจี๊ยบค่ะ นางกำลังสิแตกยังมัมๆอยู่ค่ะ ฉันเห็นค่ะ ฉันเห็น ชมมันร้านใหม่อันของคุณพี่บัวก่อนนะคะพี่น้องค่ะ จะคือแบบว่าอันคนดังแมบแล้วไปเสริมดังมานี่แหละค่ะ บัดนี้นะคะ รู้สึกว่าหายใจโล่งแน่นะพี่น้องค่ะ ตะกี้เราจะคือคนดังแมบนี่ค่ะ หมูแตบแฟบอยู่ค่ะ พี่น้องเอ๋ย มี FC หน่อยมาพร้อมนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อุ้ย เพิ่นมากินเฝอพี่น้อง สวัสดีเจ้า แซ่บบ่ กินเฝอพ่นโบ จากแต่บ้านนาหนองผือพุ้นนะพี่น้องค่ะ ชื่อเสียงอันโด่งดังของเฝออันแม่น้องบอยนะคะ แซ่บแท้แน่นอน นำหน้าพาทางแซ่บโดยยายแก่ชราค่ะ กระเทยอัปปี
สบายดีป้าลุง
เอายาคูไปเถียงนาค่ะ เธอได้สโลแกนใหม่แล้วนะคะ <laughs> หาเรื่องขายเจ้าของว่า เอ้า คือว่าอันอยู่งานเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงต้อนรับบ่เฒ่า
เลี้ยงตัวนิ้ว
เอา เฮ็ดได้เธอจะมีท้องใส่แล้ว มัน อ้าย อย่าเห่าลูก เจ้าอย่าเห่าคือหมาหลาย ลูกไผอันนี้ คือได้ตัวใหม่มาอีกเลย
นักเลงน่ะ ตัวเก้า
เออ ใหญ่แหละผู้ ไอ้ด่าง
นักเลงเนี่ย มีผู้
ทางอันนี้แซ่บบ้า บ่าวเอื้อกำลังสิมาพี่น้องเอ้ย โทรหาให้เพิ่นมา เดี๋ยวรอให้หญิงแก่รับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ
มาม่ามา
ฉันบ่ฮู้สิกินหยัง ทางนี้ก็เฮ็ดหยังอยู่น้อ อ๋อ เพิ่นลูกค้าหลายลืมไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจกับร้านใหม่ด้วยนะคะ หน้าฮ้านใหม่อะพี่น้องเอ้ย
แบ่งบ่
ก็สิเป็นโด่งๆขึ้นแน่ โอ๊ย แต่ว่า นี่เช็ดหน้ากล้องก่อนค่ะ
ถึงว่ามันสิเอาเห็ดปวกแน่เลย
โอ๊ย สาธุเนี่ยค่ะ อันเห็ดปวกเนี่ย คันอีซีไปป่าแล้วมันก็มุดดินแก่นนี้โลดค่ะ พอละอุก โอ้ มานี่ข่อยสิถือสาดไปโลด คันข่อยไปเก็บหาเห็ดปวกเหมือนคันข่อยพอแล้วข่อยสินอนบักงามๆเลยกะ <laughs> ฝันจักสามตื่นนี่จังสิลุกมาเก็บ <laughs>
สีเตรียมไปต่อหมองนอน
เออ เออ มองห้วยนี่เนาะ
เออ หมองนอน มันออกก่อนหมู่เด้ เห็นบ่ เฮาไปเฮาไปพ้อนะ
เหมือนหญิงเจี๊ยบนึงเสริมจมูกเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ผู้ สูงเจิกเดิกขึ้นมามื้อเช้านี่เพิ่นกาได้ลูกได้ผัวนะคะ มาเฮ็ดซอย กะหัวแห้นๆแล้วโอ้ย อัน เพราะว่าใกล้สิฮอดหน้านาแล้วเพิ่นก็งอกขอคืนดีกันแล้วบอกเฮือใด
ได้แล้วบ่
เฮ้ น้องฟ้า กินนมไหม กินนมไหม เนี่ย
เลือกก่อน
คนค่ะเบอร์
เลือก
ป้าบัว
คนค่ะบอยคน
เอาโลด อันนี้สูตรของยายบัว รสแซ่บอีรีนะคะ
เออ
เฟอน้ำตาลตาดก็มีนะคะพี่น้อง
น้ำต้นไป เรื่องที่แกงง่ายเลยนะ
อะ แกงหน่อไม้อีกแล้ว
หยา
เนี่ย
หยอดยาวานนั่น
เอา อีกแล้วเนาะ
สิชวนมากินพัดไปทางไม่ว่าช้าว่าสิชวน
เห็ดไปอีกแล้วเนาะเห็ดไปอีกแล้วเนาะแม่นยังพ่อใหญ่อันนี้กะถือถังเอาอยู่ไปใส่อีกแล้ว
เอาเงินมาแต่ใส่
ทำอาหารให้งัว
แม่กินเช้าเพชรแรงอะไรร้อนนี่
ตายดิพี่น้องบ่ให้กินรอบเดียวตอนเที่ยง
เจ้าไหนเอานอนนั่นบอก
ให้รอบเดียวเด้
ให้ตอนเที่ยงจักตัวนี่นะ
ให้ตอนเที่ยงสอง
สองตัวป๊าดหัวอาหารเม็ดซัมโปตีนนี่
สอง
โคตรโพ
มันจะคุยไว้
แม่นบอก
<laughs>
เดี๋ยว จักหน่อยสิพักก็ลงไปนอนถ่าอยู่เที่ยงหน้าอีกสักก็พี่น้องเอ้ยมันฮ้อนอะไร
เอาคือสิ น้องถามบอกว่าท่านไปติ
จักหน่อยพอแล้วเฮ้ย เขาก็นัดบ่าย 2อันนี้ก็ลงมารอเวลาซื่อๆ
เอาแม่น้องบอกคือที่เฮ็ดเพอให้เจ๊มาล่าเลยค่ะ
เฮ้ยเอาเพิ่ไปส่งนางแบบ
เอา
เฮ็ดเพอให้เจ๊ได้นี่นะ
นางขาดจิเพอ
อีกเลย หมายความว่าอะไรเนาะ
สั่งเพอนี่กำลังเฮ็ดให้
เอาอย่างเนาะขายของเนี่ยพี่
จ้าทำค่ะแล้วแต่ค่ะ
น้องเป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่าน้อยใจนะ หากน้องบ่มีความหมาย หากฮู้ล่วงหน้าคงบ่ถลำฮักอ้าย คงหักห้ามหัวใจตอนอ้ายจีบน้อง
จะไปมาจิหัวเพิ่น แต่บ่ทันเห็น
จีบกะยาฉันเป็นคนดีที่ไอ้บ่ฮักกะยาค่ะฉันเป็นคนดีค่ะนี่
ฉันก็เป็นคนด
สบายดีอีกรอบพี่น้องจ้า
ี
สบายดีพี่น้อง
อ้าวบอกเอื้อมาพอดีพี่น้องเลยอันที่แรกเพิ่นว่าสิถ่ายอยู่พุ่น
เอา เติบมาเติบมา
แล้วก็เลยโทรอันบอกเพิ่นว่าฉันสิว่าสิมาถ่ายอยู่เฮือนเจเจี๊ยบที่แรกบ่ฮู้ว่าอันเจอำมาลาเพิ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวแม่น้องบอยพี่น้อง วันนี้เราใส่เสื้อคนดีไปทำอะไรกันคะ
ก็ไปทำความดีไงคะ
เธอทำความดีอะไรเจี๊ยบ พาหลวงพ่อเข้าวัดนี่นะ พาหลวงพี่ไปเที่ยงนานี่นะฮะ
ก็เรียกว่า
เมื่อวานนี้แทบไม่อยากจะกลับบ้านเลย หมายความว่าอย่างไร
ก็
บาปกรรมนะเดี๋ยว พระอินทร์ลงโทษ เนาะเรา ขวงหาย
ที่ข่วงแท้
ก็คือว่าสิไปหับใบย่องย่อนั่นเองพี่น้องคะที่ว่าไปมือก้อนและนาลาตาตายกันมาแล้วบ่ได้ค่ะมือนี้เพิ่นก็เลยสิเอาให้นะพี่น้องว่า
ไปรถโต๊ะ
คนละตนมีละตนบ่
มีสดเดียว
รถโต๊ะหรือห้าบ่ได้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้
ค่ะ
แต่จริงเพิ่นก็บ่ได้อยากให้ดอก
เธอทำความดีอะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้
อ้าย
อยู่ๆก็อยากได้เพราะว่า
อากาศร้อน
เขาก็บ่ได้เฮ็ดความดีอหย่างมากมายดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ค่ะแต่ในทีมงานเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็เกิด
แม่นค่ะ
ความผิดพลาดขึ้นมาทางเทคนิคหลายเติบค่ะบ่หลายกันหน่อยค่ะเมื่อก่อนเพราะว่าได้บ่คบกันเพิ่นก็เลยแบบว่าอันนั้นให้จัดให้ใหม่นะพี่น้องจ๋า
เฮ็ดใหม่ จัดให้ใหม่ทำพิธีใหม่
เขียนสคริปต์ก่อนเด้อค่ะแป๊บหนึง
สคริปต์อะไรอ่ะ
นี่แหละจะเขียนไปเลยเว้ย
เจ้ากินข้าวยังเอื้อ
บ่ไม่ได้กินข้าวเช้า
พี่เฟอร์บ่เฮ้ย
เธอก็ไม่อยาก
ได้บ่แมงกินูนนะ
ได้
คือว่าเยื่องตั้งแต่ว่าเลี้ยงจนตีห้า
เออ
เยื่องโพดเยื่องโพ
ก็ม่วนแต่เมื่อคืน
ไปเยื่องอิหยังกับไผค่ะคือมาม่วนแท้
แต่คือสวด
ไปกับไผค่ะคือสิม่วนบอก
บ่ไปบ่ มีแต่ผู้ชาย
ฉันบ่เห็นหุ่งกลางคืนเนาะ
<laughs>
ตาฉันมันเลิกเลยฉันแนมบ่เห็นหุ่งกลางคืนเนี่ยฉันหากินบ่ม่วน
เขาพาไปหา แคมพิซซ่า
คันคมคมงำคำคำคำ
ถามดีๆก็ตอบในตี้ล่ะหัว
คำคำงำงำ ยังหายไทยไปสู่
อีหยัง
บักขี้ได้
ด่าใส่ที่ถูกค่ะ
ขี้ได้ไงเฮ้ย
ตอนนี้ก็นั่งรออันก๋วยเตี๋ยวอันแม่น้องบอยพี่น้องเอ้ย
นี่
เพิ่นปรุงให้อยู่ค่ะ
โอ้ยกูคิดสคริปต์บ่
แต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนอ้า
อ้อนอะไรแล้วนี่
วอ้าว
เอาเฮ็ด
พัดลมมันก็จะหันไปใส่โอ้ย
กระเดมันกับผัดอยู่
จึ้งไว้เลยเฮ้ย
เธอเป็นคนขี้ฮ้อนหลายเท่า
เนาะ เจชี
บัดอยู่ในเถียงนาน่ะนะฮ้อนจนจะตายกันยังบ่ได้เห็นว่าฮ้อน
ขนาดพัด ยินบ่ขนาดพัดลมยังสายหน้าหนีเออ
รักใครรักก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลยประธานน้องหญิง
สู กูคิดว่าออกเลยนี่
<laughs> เอา
เอาเขากับสมองเธอกับเบิดเลยเธอสิเอายังมาคืด
เออ
ของคืดเจ้าว่ากูสิไปเที่ยงได้เนาะมื้อนี้
<laughs>
เตียงใดมึงก็เห็นเตียงใดมึงก็เห็นแล้วกูจะไปเตียงใดล่ะ โอ้
เจี๊ยบเจี๊ยบลมขึ้นเจี๊ยบกันเด้อ
ย้อนเตียงใดมันก็ไปขุดเพาะ
พี่น้อง
อยู่ป่าปะนะมันก็ยังไปเห็น
นางซีเรียสนางจากหาแห้งมานางยันเจสีโตคาดาค่ะไปหางอมาพญานาคนั่นนะ
เนี่ยย่างแบกเสียพะย่างพวกลากพวกปิ้นอยู่เลยแล้วสิตามหน้าหมู่ก็บ่ฮู้
ปั่นให้ก็บ่เอามากินเอานางวะมันคุ้ม
เออ
กุบกกัดเลย
กิน
แม่นบ่
นางกับฉันก็ให้กินนางวะเมื่อคืนนี้
แซ่บอยู่ได้ก้อยเป็นขนุนบ่เคยกินจักเทื่อแซ่บค่ะ
นางบ่เคยกิน
เมื่อคืนเนี่ยไปหามาอันตาไว้ให้เอื้อยสงสัยสิใส่แกงหน่อไม้อีกอยู่
มันก็ คันเฮาขวจ้ำแจ่วมันก็ บ่อยากนัวหั่นน่ะเออวะ
โอ้ย
สงสัยเพิ่นสิใส่แกงหน่อไม้อีกอยู่
เอาคืดจ้ะคืดพี่นางคืดจ้ะโอ้ให้มันพอ
อิหยังวะ
ได้บ่หลายเมื่อคืนเนี่ยก็ทั้งหมดก็ได้คนละ
ไปบัวแล้วหรอบ่ แล้วเลยได้คะ
32โตทั้งหมดก็ได้100กว่าโต
พวกเธอแล้วเลยได้
เลยละบ่ เมื่อบ่บัดนี้
เธอบอกกินบอก
บ่
เขาบอกกินแล้วกันขี่รถมาแล้วกันขี่กันใครจะดอกน้ำมันถือ
มาคือว่า
นั่นน่ะบ่
พี่น้องเอ้ยโทรหาเบาเอื้อบอกว่ามาพี่สักก่อนเออน้าก็มากินเฟออยู่นี่ว่าสัตว์ทีแรกว่านึกว่าสิได้ถารอเวลาอีกจักหน่อยนะเพิ่นว่า เพิ่นสั่งเฟอเนาะเจสซี่ก็บ่ฮู้ลงมาบ่ได้ถามเจเจี๊ยบก่อน
จักถุง
จักถุงเท่า
จักร้อย
สอง
200
สองถุง
เอา
สามถุงทัพโพล่าจ้ะ
กูนึกว่า200
บ่านั่นนะก็สิยืมอยู่นะ
จ้าจ้าพี่น้องจ้าเนี่ยจึงติดตามไปบ้านเจอำมาลานะคะสำหรับคลิปเจซีมือนี้กา สิเก็บภาพบรรยากาศไว้สำนีค่ะตอนนี้นะคะบ่เป็นมือนี้แล้วค่ะมือแรงยังมีต่ออีกค่ะ ติดตามคลิปรัวๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ พี่น้องค่ะขอเบาอย่างน้อยๆหนึ่งเนาะ FC ทุกๆคนนะคะสำหรับที่ไปว่าเฮาสิไปนี่ก็อาจสิมีทายเนาะ FC บางคนก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างคือเบาเป้เนาะบาง FC ก็ว่าบ่มักบ่เป้จังซั่นจังซี่ แต่ว่าตัวเฮานี่มันกะ
จังไดล่ะ
จังใดอ่ะ
ก็อยู่ในทีมเดียวกันเนาะ
เฮามันกับเออมัน
ทิมกันมาได้
แม่นครับตัวเฮานี่ว่าจังใดกะคือเก่านะพี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง
จังใดเทื่อกะคำไปถ่ายคลิปถ่ายหยังกะบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อจังใดมันก็คนเฮาไปพ้อกันมันก็ต้องได้ถ่ายคลิปได้หยังกันอยู่แล้ว
อยู่ในทีมเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่ทีมบ่ปากัน
แม่นจ้ะ อ๋อยจังใดกะอย่าถล่มเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เจซีกับผู้หนึงล่ะบ่มักเรื่องดราม่านี่
แม่นว่าเอื้อกะคันดราม่าได้ก็ปวดหัวปุ๊บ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 เลย
แม่นขนาดเจสำหรับเจซีน่ะมีซ้ำคอมเมนต์หนึงหรือก็โอ้หนักหนาซะเหลือเกินแล้วจังใดกะพี่น้องจ๋ายังเขามาเป็นกำลังใจให้คือเก่าแหละพี่น้องคะบ่ว่ากันนะพี่น้องจ๋าจับคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดี
เอาเอ้ยเอาเทียงใดเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า